ค่ะเราก็ต้องถ่ายรูป 1 2 3
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Nay อธิษฐานกันลูก <laughs> ชีส
มีอะไรเหรอคะคุณชุมสาย
ไปหาหมอหรือยัง
ยังค่ะ ฉันบอกคุณแล้วไงคะว่าฉันไม่ได้เป็นไร
แน่ใจนะ
ฉันก็แค่รู้สึกคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็เวียนหัวมันก็แค่นั้นนะไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ
ไอ้ที่ว่าไม่เป็นอะไรมากเนี่ย มันเป็นอาการของคนแพ้ท้องนะ เอาเถอะ ขอโทษที่ละลาบละล้วง ความจริงก็เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณ แต่ ถ้ามีอะไรผมช่วย บอกผมได้นะ เพราะอีกไม่กี่วันเจ้าชาติมันจะแต่งงานแล้ว
เขาจะแต่งงานแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยล่ะ
ไม่เกี่ยวอะดี แต่ถ้าเกิดเกี่ยวกันขึ้นมาแล้วก็ อยากจะบอกว่าผมยินดีที่จะช่วยนะ
ไม่มีเรื่องอะไรที่ฉันจะขอความช่วยเหลือจากคุณหรอกค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย แค่นี้ก่อนนะคะ ฉันอยากพักผ่อน
เดี๋ยว มีอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ลูกน้องคุณน่ะ มา follow Instagram ผม ผมเข้าไปดูรูปที่เขาโพสต์ มันดูแปลกๆนะ เพราะเขาโพสต์แต่รูปของคุณ แล้วก็ ใต้ภาพเนี่ย เขาพิมพ์เหมือนกับว่า เขาเป็นแฟนคุณ
ภาพผู้หญิงที่อ่อนแอจนน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป